สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ จะพามาตัดขานี่นะคะ ขาเห็ดสมองค่ะ Korvasieni นี่พามาตัด นี่ค่ะ มาทำความสะอาดกันก่อน ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ ตัดไปทั่วแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครที่อยู่ฟินแลนด์ก็ลองไปหาดูนะคะ แต่เห็ดตัวนี้จะต้องต้มก่อนค่ะ เชอสันไหน ฝีมือการเก็บเห็ด เห็ดนี้ยังไม่เคยกินนะคะ เคยแต่เก็บ ได้เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ดอกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่ใหญ่เหมือนหน้าคนเก็บเลย ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้เพิ่งไปเก็บมาวันแรกเลย มันก็รูปร่างเหมือนสมองจริงๆนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้อง วันเสาร์หน้าต้องไปดูอีกค่ะ เพราะวันเสาร์ปิดร้านเร็ว 5 โมงก็จะได้เข้าป่าค่ะ วันธรรมดาก็เลิก 1 ทุ่มก็จะไม่มีเวลาไปค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็จะมาตัดขามันที่เป็นดินนะคะ ออก ก็มีดอกเล็กดอกใหญ่ค่ะ ดอกเล็กก็เก็บมาด้วยเพราะว่า อุ้ย ได้ทากมาด้วยค่ะ ไปไหนแล้ว ไม่ได้ดูเพราะว่าสีมันเหมือนกันกับเห็ด กระเด็นไปไหนหรอ มีดอกเล็กดอกใหญ่ค่ะ ผสมกันไป ตอนแรกว่าจะเอาดอกเล็กไว้ แต่ก็กลัวมันไม่มีเพื่อน เดี๋ยวไปรอบหน้ามันอาจจะเน่าแล้วค่ะ ก็เลยเก็บมาด้วยกันเลย ใครอยู่ที่ฟินแลนด์ก็ลองไปหาดูนะคะ เผื่อว่าจะออกเยอะแล้ว ก็จะมีให้เก็บบ้างแล้วนะคะ ไปหาป่าที่ ป่าไม้ที่ ป่าต้นสนที่เขาตัดแล้วนะคะ เป็นป่าแห้งๆนะคะ ได้ทากไปอีกตัวแล้วค่ะ ดู เป็นป่าต้นสน ป่าแห้งนะคะ ป่าดิบชื้นไม่มีค่ะ เพราะว่าไปลองทั้งสองแล้วไม่มีเลยค่ะ มันจะออกไปว่าป่าแห้ง เล็กๆก็มี ใหญ่ๆก็มี ตัดข้าว เดี๋ยวจะให้พี่คนไทยไปค่ะ เพราะไม่เคยกิน รอเวลานี้มานานเลยค่ะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์หนาวยาวนานมากเลยค่ะ หลายเดือน อันนี้ก็พอหิมะละลายเห็ดก็เริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้ไปเก็บเห็ดนี้ค่ะ ครั้งแรกยังไม่ได้ทำ YouTube น่ารักตะมุตะมิ ทากออกมาสวัสดีค่ะ มาทักทาย Mikä tämä nimi? Etana. Iitana.
Etana.
Etana.
Se mikä kulkee tosi slowly.
Kyllä.
Etana.
Etana. ทากค่ะ เอตานะ ตุเล มันออกมาทักทายเรา
Onko Thaimaassa etana?
อ่อน มาหลายตัวเลยค่ะ ประมาณ2-3ตัว โอค่ะ ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เห็ดค่ะ ได้มาเท่านี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าโลหรือ2โล โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พามาตัดขาเห็ดสมองค่ะ บางคนก็เรียกเห็ดหูหนูนะคะ ได้มาเยอะเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมและติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆช่องนี้ค่ะ Noy Ma Share ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าก็จะหาคลิปดีๆมาให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ บ๊ายบาย เห็ดสมองค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ ที่ไทยมีแบบนี้ไหมคะ ดูค่ะ ไม่เคยกินนะคะ แต่เขาบอกว่าเห็ดนี้แพงมากเลย เขาจะทำอาหารตาม เอาไว้ทำอาหารสำหรับร้านอาหารค่ะ เขาจะทำกันขาย ในห้างก็มีขายนะคะ จะเป็นแบบสำเร็จรูปที่อยู่ในกระป๋องนะ เขาทำเป็นกระป๋อง บรรจุกระป๋อง น่าจะอยู่ในน้ำเกลือหรือว่าน้ำแร่อย่างนี้นะคะ ที่เขาทำไว้ เหมือนปลากระป๋อง เหมือนว่าทูน่าค่ะ เหมือนหน่อไม้ เขาก็จะทำแบบนั้น นี่ค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ